ทรัพย์ในดินมหาศาล เจาะตรงไหนก็เจอ เทวดาท่านบอก พื้นที่จังหวัดนี้ 90% มีแร่ทองคำ ขุดมาใช้1,000ปีก็ยังไม่หมด ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2532 สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น คือมีรูปร่างของคน เป็นคนเนื้อเต็ม จะถือว่าอ้วนตุก็ไม่ใช่ตุ คือไม่ใช่ท้องพลุ้ย เป็นคนอ้วน อันดับแรกอาตมานอนตะแคงขวา ท่านนั่งอยู่ข้างหลัง เห็นมือทั้งสองพนม ท่อนแขนตั้งแต่ศอกออกไปเห็นมือพนม การเห็นบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่ใช่ทิพย์จักษุญาณ ไม่ใช่ญาณสมาบัติ เวลานั้นสมาทานภาวนาเล็กน้อย พอจิตเป็นสุข เป็นการเห็นจากท่านแสดงให้เห็น การเห็นท่านก็เหมือนเห็นคนธรรมดา มีสภาพปกติ ไม่ใช่เงา ก็ถามท่านว่า ท่านเป็นใคร ท่านบอกว่า ผมคืออดีตพระยากาญจนพลิน แต่ว่าเวลานี้เป็นพรหม ก็ลืมถามไปว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ความจริงเมื่อเป็นพรหมหรือเทวดาก็มีสภาพเหมือนกัน เพราะว่าดินแดนแห่งนั้นเป็นดินแดนแห่งความสุข จึงเรียนถามท่านว่า ท่านเจ้าคุณ คำว่าท่านเจ้าคุณเขานิยมเรียกพระยาต่างๆ ว่าท่านเจ้าคุณ ถามว่าท่านเจ้าคุณเป็นพระยาตั้งแต่สมัยไหน ท่านบอกว่าผมเป็นพระยาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามพระยา ท่านก็รายงานต่อไปว่าผมเป็นลูกชายของพระยากาญจนบุรี ก็เลยถามท่านว่าพระยากาญจนบุรีเป็นพระยาสมัยไหน ท่านบอกว่าพระยากาญจนบุรีเป็นนักรบหลายนัก นักรบ นักรัก นักแสวงหาโชคลาภ ก็รวมความว่าพระยากาญจนบุรีก็เป็นทหารสมัยพระเจ้าอินทราชา พ่อพระเจ้าสามพระยา รับราชการตั้งแต่ตอนนั้นมา ในที่สุดบรรดาศักดิ์ชั้นสุดท้าย หลังจากเป็นพระยาอื่นในนามของนักรบมาแล้ว ก็เป็นพระยากาญจนบุรี ปกครองเมืองกาญจนบุรี การที่พระยากาญจนบุรี ปกครองกาญจนบุรีนั้น 1. กาญจนบุรีเป็นชายแดน และประการที่สอง ทางราชการสมัยนั้น ถือว่าเมืองกาญจนบุรีเป็นแหล่งสำคัญในการหาโชคลาภหรือทรัพย์สิน เมื่อมาเป็นเจ้าเมืองกาญจนบุรีแล้ว ไม่ช้าก็ได้เป็นพระยากาญจนบุรี ท่านพระยากาญจนบุรีนี้ ท่านแสวงหาโชคลาภ คือหาทอง ท่านเจ้าคุณกาญจนบุรีเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อชอบหาทองหาทรัพย์สินส่งราชการเพราะเวลานั้นประเทศชาติจะเก็บภาษีอากรกับชาวบ้านนี่มันไม่ไหวคนก็น้อยการรบติดพันกันอยู่เสมอชาวบ้านที่เขาออกทำการรบเป็นทหารจะเก็บภาษีอากรก็ไม่ได้ทางราชการก็ใช้ทรัพย์สินมากจึงต้องหาทรัพย์สินใต้ดินกัน ก็เลยถามเจ้าคุณกาญจนพลินว่าการหาทรัพย์สินเวลานั้นท่านหาที่ไหนบ้างท่านก็บอกว่าในฐานะผมเป็นลูกชายคนที่สองของพระยากาญจนบุรีร่วมทำการหากับพ่อทางราชการมอบหมายให้หาทองกับเงินแร่ทองกับแร่เงินส่งทางราชการ ถามท่านว่าทางราชการมีกำหนดไหมเมื่อเดือนหนึ่งต้องส่งเท่าไหร่ ท่านก็ตอบว่าเมืองกาญจนบุรีไม่ใช่เมืองเสียสวยทางราชการไม่กำหนดแต่เพียงว่าได้เท่าไหร่ซื้อหมดจึงถามท่านว่าการแสวงหาทองการซื้อทองทางราชการเวลานั้นซื้อราคาเท่าไหร่ ท่านบอกว่าถ้าเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆไม่มีสิ่งเจือปนให้ราคาทอง1บาทต่อ9บาทเรียกว่าทองเนื้อ9ถ้ามีสิ่งเจือปนเล็กน้อยเรียกว่าทองเนื้อ8คือให้บาทละ8บาท ถ้าสิ่งเจือปนมากนิดหน่อยก็ให้บาทละ6บาทเรียกว่าทองเนื้อ6คำว่าสิ่งเจือปนหมายถึงว่าเขาร่อนไม่ดีพอมีสิ่งเจือปนอยู่บ้างก็ต้องดูกันว่าเจือปนมากน้อยเท่าไหร่ จึงถามวิธีหาทองหาทองหาเงินหาแร่ต่างๆถามท่านว่าการรู้เรื่องทองหรือเงินในพื้นที่และการรู้เรื่องแร่วิชารู้เรื่องแร่มีไหม ท่านบอกว่ามีทุกอย่างแต่ถ้าว่าของบางอย่างในสมัยนั้นไม่เหมาะกับคนไทยเพราะว่าคนไทยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีความรู้ถลุงแร่ประเภทนั้นท่านบอกวิชาความรู้ที่ท่านเรียนมาร่วมกับพ่อคือเรียนจากพ่อถามว่าพ่อของท่านเรียนมาจากไหน ท่านก็บอกว่าพ่อของท่านเรียนมาจากอาจารย์คง ถามว่าอาจารย์คงอยู่วัดไหนท่านบอกว่าอาจารย์คงเป็นพระลูกวัดป่าเลไลเมืองสุพรรณบุรีที่วัดป่าเลไลนี้มีอาจารย์เก่งๆอยู่3ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์คงเก่งทางด้านนี้มาก ถามท่านว่าวิธีดูพื้นดินทำอย่างไรการหาทองใช้วิธีอะไรบ้าง ท่านบอกว่า 1. ดูดิน ดูลักษณะของดินว่ามีแร่ประเภทใดอยู่ ไม่ใช่เฉพาะทอง คือว่าดินอย่างนี้ต้องมีแร่อย่างนั้น เวลาที่จะดูดินก็ต้องขุดลงไปสักประมาณ1คืบก่อน พอถึงดินเนื้อแท้ของพื้นที่จริงๆ เมื่อถึงดินแข็งไม่ซุย ก็ฟันดินขึ้นมาดู ได้พิสูจน์กันว่าถ้าดินลักษณะอย่างนี้จะมีทอง ลักษณะอย่างนี้จะมีแร่เงิน แร่เงินธรรมชาติ แร่ทองธรรมชาติ ลักษณะอย่างนี้จะมีแร่ต่างๆ สำหรับปริมาณก็เป็นการคาดคะเนตามหลักวิชาการ แต่ไม่ค่อยผิด ถ้าถามความลึกของเงินและทองและแร่ต่างๆ ท่านก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของยาก ถ้ารู้ปริมาณรู้กำลังดิน ก็จะทราบว่าความลึกของแร่เงินหรือแร่ทอง หรือแร่ต่างๆจะอยู่ขนาดไหน นี่เป็นวิชาการของโบราณ ซึ่งยังไม่ได้เรียนจากฝรั่ง ต่อมาก็อีกวิธีหนึ่งของอาจารย์คงก็สอนเหมือนกัน ใช้วิธีหลับตาดู เรื่องนี้เรื่องใหญ่ คือใช้วิธีหลับตาดู แทนที่จะลืมตาดู หลับตาดูนี่ก็แปลก ถ้าหลับตาดูใช้กำลังใจถาม อย่างนี้จะเห็นแร่ทอง แร่เงิน แร่ต่างๆ ภายใต้พื้นดิน ใต้พื้นดินใต้ภูเขาทั้งหมด จะรู้กำหนดว่ามีสีสันวรรณะเป็นอย่างไร มีตื้นลึกหนาบางอย่างไร จะใช้อะไรได้บ้าง รู้หมด แต่ว่าวิธีที่1กับวิธีที่2นี่ก็ใช้กันตามปกติ แต่ยังไม่แน่ใจ เขาไม่ค่อยนิยมกันนัก ใช้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่3 ถามว่าวิธีที่3คือวิธีแบบไหน ท่านก็ตอบว่า ต้องถามผีพรายประจำท้องถิ่น คือผีพรายประจำท้องถิ่น ถ้าติดต่อได้จะบอกตรงไปตรงมาทั้งหมด ฉะนั้นในเรื่องโบราณต่างๆ จึงว่ามีการพบผีพราย คุยกับผีพราย จึงถามท่านว่า เวลานี้คำว่าผีพรายนั้นหมดไปแล้ว ไม่มีใครนิยมเรียกกัน อยากจะถามว่าในสมัยปัจจุบันคำว่าผีพรายหมายถึงอะไร ท่านก็ตอบว่าคำว่าผีพรายประจำถิ่น นั่นก็คือภูมิเทวดา จะว่ากันไปก็คือพระภูมิเจ้าที่นั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ย่อมรักษาเขตจำกัด จากที่นี่ถึงที่โน่น จากที่นั่นถึงที่โน่น ก็รวมความว่าภายในเขตของท่านจะมีทรัพย์สินอะไรบ้างอยู่ที่ไหน มีปริมาณเท่าไหร่ ขุดลึกเท่าไหร่ ไปถึงดินชั้นไหน จึงจะมีสีสันวรรณะเป็นอย่างไร จึงจะพบทองและเงิน ผีพรายประจำถิ่น หรือภูมิเทวดาก็บอกชัด เวลาท่านบอกจริงๆ ก็มีสภาพเห็นด้วยอำนาจเทวานุภาพ เห็นชัดเหมือนแผ่นดินไม่มีบัง มีวิธีการที่3นี้เป็นวิธีการที่นิยมมาก ก็ถามท่านต่อไปว่าถ้าจะขุดจะอนุญาตไหม บางจุดท่านก็อนุญาต บางจุดก็ไม่อนุญาต เพราะว่ายังไม่ถึงวาระ ต้องถึงกาลเวลาอันสมควร แต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนับถือเทวดา เพราะได้ทดลองมาแล้วว่า จุดใดมองเห็นชัดตามหลักวิธีการ3ประการนี้ เห็นหมด แต่ทว่าปรากฏว่าขุดแล้วไม่ได้ ขุดลึกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ด้วยอำนาจเทวานุภาพ ท่านก็กลัวว่าที่ใดที่ท่านอนุญาตให้ขุดขุดได้ง่ายๆ แล้วก็ขุดไม่ลึก การหาแร่ทองแร่เงินสมัยนั้น หากันแค่ผิวดิน แต่ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ก็ตามทีก็ได้มากขึ้น ปริมาณทองก็สูง ปริมาณเงินก็สูง ถามท่านว่าแร่ทองกับแร่เงินนั้นอยู่รวมกันไหม ท่านก็บอกว่าไม่ได้รวมกัน มันต้องคนละแท่ง ที่ของใครก็ที่ของใคร ภูมิเทวดาจะชี้ที่ให้ ก็เลยคิดว่าเวลานี้การหาทองหาเงินก็เป็นของดี อยากจะถามท่านว่าวิธีติดต่อกับภูมิเทวดาหรือผีพรายประจำท้องถิ่นประจำพื้นที่ต้องมีเครื่องสังเวยไหม ท่านบอกว่าเป็นของธรรมดาต้องมีเครื่องสังเวย ถามว่าเครื่องสังเวยที่ท่านใช้เป็นอะไร ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าหลักวิชานี้ไม่มีใครเขาบอกกัน ก็เลยถามว่าเวลานี้ท่านเป็นพรหมท่านก็น่าจะบอกได้ ท่านบอกว่ายิ่งเป็นเทวดายิ่งเป็นพรหมยิ่งหนัก ต้องรักษาระเบียบ ขึ้นชื่อว่าระเบียบปฏิบัตินี้ พรหมกับเทวดาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่อยากจะบอกใครก็บอกได้เสมอ ถามท่านว่าการเวลาอันสมควรเวลานี้ ประเทศชาติต้องการทรัพย์สินมาก ถ้าต้องการแร่ทองแร่เงิน แร่อย่างอื่น จะพอหาได้ไหม ในเขตกาญจนบุรี ท่านก็ยิ้มและตอบว่า ในเขตกาญจนบุรีนี้ว่ากันจริงๆนะ เนื้อที่ 90% ของจังหวัดเป็นทองและเงินและแร่ต่างๆที่มีค่าสูงมาก ท่านก็พูดต่อมานิดนึงว่า ในฐานะที่ผมก็เคยเป็นทหาร เคยรักษาเขตประเทศชาติมาแล้ว เอาชีวิตและเลือดเนื้อเข้าแลก เพื่อความเป็นอยู่ของชาติ ก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวไทยทั้งหมดว่า จังหวัดกาญจนบุรีนี้อย่าตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทย คือกาญจนบุรี ถ้าการเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่า บุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควรที่จะพึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นอันว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญจนบุรีถ้านำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียวประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่งท่านไม่บอกชื่อนะสิไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญจนบุรีก็แล้วกันมีเขาลูกหนึ่งสูงตระหง่านกว่าเขาอื่นทั้งหมดโดดเดี่ยวขึ้นไปแล้วก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวาถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้ายยาวเหยียดที่จะเป็นคันกั้นน้ำเขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษจริงๆทางด้านซ้ายมือคือไหลขึ้นไปทางเหนือไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทองแต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะนำมาผสมกับเงินคงคลังของชาติได้อย่างดีแล้วก็มีปริมาณมหาศาลถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมาความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ถามท่านว่าปริมาณแร่ทั้งหมดนี้ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆสักกี่ปีจะหมดท่านบอกว่าถ้านำมาใช้จริงๆ 1,000 ปียังไม่ได้1 ใน 4ของปริมาณแร่ทั้งหมดแร่ทั้งหมดนี้นอกจากมีเป็นธรรมชาติแล้วมันยังเกิดเรื่อยๆการเกิดของมันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้นนอกจากอยู่ในเขาแล้วมันยาวลงไปถึงใต้ดินเยอะแยะมาก ก็ถามท่านว่ามันไหลออกนอกเขาไหมท่านก็ตอบว่ามีตามเชิงเขาถ้าไหลออกมาไม่เกิน3 กิโลเมตรปริมาณแร่นี้ยังมีจำนวนหนามากถ้าเกินมาถึง15 กิโลเมตรอาจจะบางไปหน่อยกระจัดกระจายอยู่แต่ว่าต้องมีคนฉลาดมีความรู้ตามปริมาตรของแร่นี้จริงท่านย้ำว่าจงอย่าลืมว่านอกจากจะนำแร่นี้มาทำเป็นทองคำแล้วประโยชน์อย่างอื่นจากแร่อื่นในบริเวณนี้มีมากมายเหลือเกิน ถามท่านว่าการเวลายังไม่ถึงนั้นหมายถึงอะไรท่านบอกว่าประเทศไทยยังมีความมั่นคงไม่พอถ้าจะนำแร่นี้ขึ้นมาแล้วต้องมีความมั่นคงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ต้องระมัดระวังคนไทยเราไม่สนใจในป่าชัดนี้มากสนใจแต่ไม้ไม่สนใจแร่ต้องระมัดระวังคนที่เราคิดว่าเขาโง่แต่ความจริงเขาไม่โง่เขามีความฉลาดใต้ภาคพื้นเขาจะเข้ามาขุดเอาไปใช้ประโยชน์ของเรา ก็ถามว่าการขุดดินจะทำได้หรือต้องใช้เวลากันท่านก็บอกการขุดดินไม่ใช่ของแปลกการตัดไม้เป็นพันๆท่อนคนยังมองไม่เห็นการขุดดินประเภทนี้ทำไมจึงจะมองเห็นเพราะอยู่ป่าลึกก็ผ่านไป ก็ถามท่านว่าการเวลาอีกอย่างหนึ่งหมายถึงอย่างไร ท่านก็บอกต้องคนของเราสมควร ถ้าคนของเราไม่สมควรจริงๆ ทรัพย์สินทั้งหมดนี้จะไม่เป็นของคนไทย จะเป็นของชาวต่างชาติ ก็ต้องระมัดระวัง บุคคลบางพวกที่มีความชำนาญในป่าไทย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงกะเหรี่ยง ไม่ได้หมายถึงมอญ เขาเคยผ่านป่าไทยไปพม่า พวกนี้เขามีความรู้ในธรณีวิทยาดี เขาทราบทั้งหมดและลีลาของเขา เขาแสดงกับคนไทยก็เป็นของไม่ยาก ในเมื่อเขาจะบอกคนไทยว่า รู้จักที่ตรงนั้นไหม เดินถูกไหม เขาจะไปดูคนของเขาที่ตายแล้วเขาฝังไว้ โดยให้ค่าจ้างแพงๆ ซึ่งชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเน ก็คิดว่าเป็นความจริงก็พาเข้าไป เมื่อพาเข้าไปไปพบที่ตรงนั้นแล้ว ต่อมาเขาอาจจ้างคนขุดเพื่อทำอะไรสักอย่างการขุดดินไม่ใช่ของแปลก แต่ว่าเนื้อดินสิ บรรดาท่านผู้ฟัง มีค่าสูง ก็รวมความว่าวิชาการยังคุยกันไม่ได้ ท่านบอกว่าขอให้ผ่านไป ก็ขอผ่านไป ถามท่านต่อไปว่าด้านซีกเหนือที่มีทรัพย์สินเป็นทางยาวไหม ท่านบอกว่ายาวมาก เป็นตอนๆ เป็นช่วงๆ บางช่วงนี้จะไม่มีแร่ บางช่วงจะมีแร่ ถ้าทางที่ดีแล้วก็ขอให้ทางราชการที่มีความรู้ด้านนี้ ให้ใช้นักธรณีวิทยาสำรวจ ท่านบอกเมืองกาญจนบุรีเจาะตรงไหนก็มีทองคำ อย่าลืมว่าพื้นที่ 90% ของเมืองกาญจนบุรีเป็นทองคำ แต่ว่าปริมาณจะมาก ปริมาณจะน้อย อีกเรื่องหนึ่งต่างหาก และข้อที่สองก็ต้องอาศัยเป็นบุญบารมีของคน คนทุกระดับชั้นต้องมีบุญบารมีพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนทำเพื่อชาติ และก็ทำเพื่อชาติไทย ไม่ใช่รู้แล้วก็แนะนำให้ชาติอื่นเขามารวย ความจริงแค่ขุดด้วยมือก็พอมีดื่นดาด ถามว่าที่ตรงไหนบ้าง อำเภอไหนบ้าง ท่านก็ยิ้มยิ้มบอกว่า ผมพูดอย่างนี้มันก็ผิดระเบียบอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าการเวลามันใกล้เข้ามา ถามท่านว่าอีกกี่ปีจะให้กันอย่างหนัก ท่านก็ยิ้มท่านบอก ดูน้ำมันก็แล้วกัน ท่านรู้เรื่องน้ำมันตั้งแต่ปี 18 แต่เทวดาที่ควบคุมน้ำมันเขาบอกว่าจะต้องได้พ.ศ. 2524 และต่อมาเมื่อปี 19 ท่านบอกว่าขอให้ได้พ.ศ. 2520 ได้ไหม เทวดาบอกไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องไปปรากฏการณ์กันพ.ศ.
2524 สำหรับทองคำนี้เป็นเรื่องหนัก ผมจะไม่บอกกาลเวลากับท่าน ก็ถามว่าทองคำนี้จะนำขึ้นมาได้จริงๆมากน้อยเท่าไหร่ มีปริมาณไหม ท่านก็ตอบว่าสุดแล้วแต่เทวดาที่เขาควบคุม ถ้าเห็นว่าปริมาณพอสมควร เขาก็จะยับยั้งให้เห็นทองคำเป็นอย่างอื่นไป อาจจะเป็นดินไปก็ได้ แต่ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆ สมมุติว่าเอามาได้จุดละ1ตันต่อ1วัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน 3.3 ตัน อย่างนี้สักกี่ปีจะหมด ท่านบอกว่าจุดละ1ตันนี่ทำไปประมาณ1,000ปียังไม่รู้สึกเลย เพราะมันไม่ได้มีจุดเฉพาะ มันเป็นถ้ำยาวเหยียด และลึกลงไปใต้ดิน น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า เทศนาเรื่องทรัพย์ใต้ดินที่เมืองกาญจนบุรี โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานเถระ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ